เนี้ยดอกเดียวจบ
ครับ
เพราะว่ามันมีหลายขนาดให้เลือกตั้งแต่ 4 มิลถึง
ครับ
32 มิล
อืม
เราจะแบ่ง เป็นไซส์ละ 2 มิลเป็นขั้นๆไป
อ๋อเราจะเอารูขนาดไหนก็ได้
แล้วแต่ความโต ความกว้าง
ครับ
ของ ชิ้นงานที่เราต้องการเจาะ
อืม
วัสดุตัวเนี้ยทนมากเลยทำจาก High Speed
อ่าฮะ
HSS M2
อ่าฮะอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่พี่นกเกริ่นมาเป็นดอกลูกศรหรือดอกธนู
ใช่ หรือดอก multi-purpose อเนกประสงค์ก็คือว่าเราสามารถเจาะได้ทั้งสแตนเลส
multi-purpose หน้าตาแบบนี้เลย ครับ
กระจก
อ่าฮะ
ซีเมนต์กระเบื้อง
โอ้โหคุ้มเลยดอกเดียว
ไม้เรียกว่า multi-purpose เลยอเนกประสงค์ครอบจักรวาลเลย
อ่าฮะ
ดอกเดียวจบทุกงาน
คุ้ม ครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้คือมีที่เราที่เดียวคือที่
ร้านเอดิโก้และ Sornchaiแมชชีนเนอรี่สาขาคลองถม
ก็วันนี้เราสองคนมีโอกาสได้มานำสินค้ารุ่นใหม่นะตอนนี้นะครับนะให้กับลูกค้าของพวกเราทุกคนได้ใช้งานกันดอกเดียวนี่คุ้มมากๆเลยนะครับที่พี่นกเขาเล่าไปแล้วเนาะแล้วก็ราคาเรา
ตอนนี้ราคาโปรโมชั่น
ครับผม
ทำโปรโมชั่นให้ตอนนี้
แล้วก็สนใจนะครับสั่งซื้อเรามีเบอร์โทรไว้ด้านล่างไว้ให้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็งั้นพวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ